ว้าสวย ปรับกล้องตามนะ โอเค เหมาะกับพี่น้องสมาชิกที่เป็นสายล่าไม่ว่าจะเป็นเดินล่านั่งซุ่มในระยะใกล้อะไรอย่างเงี้ยก็ใช้ได้นะครับ สวัสดีครับผมทุย Buffalo Man นะครับเดี๋ยววันนี้จะมาแนะนำกล้องอีกตัวหนึ่งเนาะที่เพิ่งเข้ามานะครับก็จะเป็นเจ้าตัว Vision King นะครับ ตัวเนี้ยจริงๆเนี่ยผมเคยทำอยู่เนาะแล้วมันก็ หยุดทำไปช่วงระยะเวลาหนึ่งนะครับใครที่ติดตามผมเนี่ยจะรู้เลยหรือว่าใครที่เป็น FC เก่าๆของผมเนี่ยจะเคยเห็นผมรีวิวไว้นะครับ หายไปนานมากนะครับแล้วอยู่ๆมันก็โผล่มา <laughs> จริงๆมันไม่ได้โผล่มาหรอกพอดีมีเซลล์มาติดต่ออีกรอบหนึ่งนะครับช่วงนั้นนะเซลล์เปลี่ยนคนแล้วก็เซลล์ก็หายไปเนาะผมก็เลยได้เจ้ากล้องตัวนี้กลับมาทำอีกรอบหนึ่งนะครับแต่ว่ารีวิวในครั้งนั้นเนี่ยจะไม่ค่อยละเอียดเท่านี้นะครับเท่าวันนี้นะเท่าคลิปวิดีโอนี้นะครับใครที่ยังไม่เคยเห็นรีวิวเต็มๆของเจ้า Vision King ตัวนี้ก็เตรียมติดตามดูกันได้เลยนะครับโอเคสำหรับเจ้าตัว Vision King ตัวนี้เนาะเหมาะกับใครนะครับเหมาะกับพี่น้องสมาชิกที่เป็นสายล่าไม่ว่าจะเป็นเดินล่านั่งซุ่มในระยะใกล้อะไรอย่างเงี้ยก็ใช้ได้นะครับใกล้นี่คือหมายถึงว่า 20 ไปจนถึง 100 เนาะแต่ถ้าเป็นไกลกว่านั้นก็ขอเป็นเป้าใหญ่สักทีหนึ่งคือเลย100ขึ้นไปนะครับขอเป็นเป้าใหญ่สักนิดหนึ่งนะครับถ้าจะให้ดีก็คืออย่าให้เกิน150 เลยนะครับ <laughs> เพราะว่าระยะมันไกลมากแล้วก็อีกอย่างหนึ่งเจ้าตัวกล้องตัวนี้เป็น 3-9 เท่านะครับโอ้ลืมพูดชื่อเต็มๆไปสำหรับเจ้ากล้องตัวนี้นะครับจะเป็น Vision King กำลังซูม 3-9 คูณ 40 E นะครับ E ก็คือมีไฟเนาะโอเคเดี๋ยวเรามาดูตัวกล้องกันเลยว่ามีรายละเอียดอะไรยังไงบ้างนะครับอันดับแรกเลยผมจะขออนุญาตพามาดูที่ตัวกล้องก่อนเนาะ ตัวฝากล้องนะครับเป็นสปริงหัวแล้วก็ท้ายเลยนะครับส่วนเรื่องน้ำหนักโดยรวมนะจะอยู่ที่ 423 กรัมนะครับ ความยาวตัวกล้องเนี่ยจะอยู่ที่ 12.5 นิ้วนะครับแล้วก็หน้าเลนส์ของเขาเนี่ยขนาด 40 มิลลิเมตรเนาะกระเถิบมาตรงนี้จะเป็นตัวท่อขนาด 25 มิลลิเมตรทั้งหน้าหลังเลยนะครับแล้วก็ตรงกลางจะเป็นตัวปรับบนล่างกับซ้ายขวาจะเป็นแบบปรับในเนาะเวลาจะปรับก็คือต้องถอดฝาออกแบบนี้ ปั๊บขึ้นมาแล้วก็สามารถปรับได้เลยนะครับ เวลาจะล็อกก็คือใส่ฝากลับเข้าไปก็คือล็อกให้เหมือนเดิมไม่สามารถปรับได้แล้วนะ ส่วนด้านซ้ายมือนะครับจะเป็นตัวสวิตช์ไฟไฟจะมีทั้งหมด2สีเนาะมีสีเขียวแล้วก็สีแดงปรับความสว่างได้สีละ5ระดับนะครับเดี๋ยวลองปรับให้ดูนะเริ่มต้นที่สีแดง 1 2 3 4 5 ปิดแล้วก็เขียว1 2 3 4 5 ปิดนะครับ ด้านซ้ายสุดเขาจะเป็นฝานะครับสำหรับถอดออกมาแล้วก็เปลี่ยนถ่านได้ในกรณีที่ถ่านหมด ในกรณีที่ถ่านหมดนะครับ ตัวถ่านจะเป็นเบอร์ CR 2032นะครับตัวนี้หาซื้อได้ตาม 7-Eleven เนาะถ้ามันหมดถ้าจะให้ดีก็ของ Panasonic นะครับตัวนี้จะทนมากเลยนะครับ กระเถิบไปอีก นิดนึงด้านท้ายนะครับตัวนี้จะเป็นตัวปรับซูมตัวซูมเนี่ยจะมีเซาะร่องกันลื่นมาให้ด้วยนะครับจากโรงงานและก็ที่สำคัญมีเดือยเจ้าตัวนี้นะครับกันลื่นชั้นที่2นะ และกำลังซูมเนี่ยจะเริ่มต้นที่3เท่านะครับขยับ4 5 6 7 8 9 9 เท่าสูงสุดเลยเนาะ แล้วก็กระเถิบมาด้านหลังสุดตรงนี้จะเป็นเลนส์สายตานะครับสำหรับคนที่มีปัญหาเรื่องสายตาสั้นหรือยาวนะครับสามารถปรับบวกไปจนกว่าภาพจะชัดได้เนาะแต่ถ้าใครที่ไม่มีปัญหาเรื่องสายตาเนี่ยปรับเป็นลบไว้จะดีที่สุดก็เหมือนเวลาผมยิงเนี่ยผมจะปรับเป็นลบไว้ตลอดเลยนะครับ เห็นไหม อย่างที่บอกไปตัวนี้เหมาะกับสายล่านะครับลุยๆไม่มีอะไรมากมายก็คือตัวปรับเนี่ยมันไม่ได้ยุ่งยากอะไรเลยนะครับ โอเคเดี๋ยวเรามาเข้าเรื่องโชว์กันเลยนะครับเดี๋ยวผมจะเริ่มยิงตั้งแต่20 เมตรไปจนถึง150นะครับแล้วก็โชว์ซูมระยะ200ด้วยเดี๋ยววันนี้กะว่าจะทำลายสถิติหน่อย200เนี่ยถ้าใครติดตามผมอยู่ผมไม่เคยโชว์เป้าขนาด5นิ้วเลยเนาะกับกล้องกำลังซูม 3-9 เท่านะย้ำว่ากล้องกำลังซูม 3-9 เท่าเดี๋ยววันนี้ผมจะโชว์ให้ดูว่า200ยิงเป้า5นิ้วกับตัวกล้องกำลัง กลางๆ 3-9 มันจะเป็นยังไงมาดูกัน อันดับแรกนะครับผมจะโชว์ซูมก่อนเนาะระยะที่30เมตรนะครับเป้าสติ๊กเกอร์ขนาด3นิ้ววงกลมสีแดงตรงกลางในขนาด15มิลนะครับตอนนี้เริ่มต้นที่3เท่านะ ขยับ4 5 6 7 8 9สูงสุดเลยเนาะ ส่วนการตั้งกล้องเนี่ยผมจะตั้งระยะ7กำลังซูมที่7เท่านะครับเพราะว่าเดี๋ยวเราจะยิงเปลี่ยนระยะด้วยจะง่ายต่อการมูฟกล้องดีกว่าเนาะ โอเค ขึ้นบนนะ2 ใน 3นะมือผมน่าจะไม่นิ่ง โอเคอ่ะประมาณนี้ ไม่ต้องทำละ เดี๋ยวต่อไปจะเป็นการยิงราวระยะนะครับตั้งแต่20ไปจนถึง70เมตรเนาะเป้าขนาด2นิ้วนะครับมาดูกัน ว้าสวย ลื่นไหลนะไม่มีสะดุดเลย 20 ถึง 70นะครับเป้า2นิ้วเนาะ ตอนนี้ระยะ100เมตรนะครับจะมีเป้าขนาด4นิ้ว3นิ้วแล้วก็2นิ้วเนาะเดี๋ยวผมซูมให้ดูก่อนเลยอันดับแรกนะครับเริ่มต้นที่3เท่านะ4 5 6 7 8 9สูงที่สุดเลย150 เมตรนะครับเริ่มต้นด้วยการซูมก่อนเนาะตอนนี้3เท่าขยับ4 5 6 7 8 9สูงที่สุดเลยนะครับ มายิงดูตำบลก่อน ตัวนี้ผมจะเอาดอทที่3ทาบเลยแล้วกันเนาะทาบที่หัวนะครับดูตำบลตกก่อน ปรับกล้องตามนะ โอเค เป็นการยิง test กับกระป๋องสเปรย์นะ มาเริ่มยิงเป้าจริงเลย โอเค3เป้าพอเนาะ5 4 3นะครับเพราะว่า มือ <laughs> ไอตัวกล้องกำลังมัน3 ถึง 9เองนะครับถ้าเป็นเป้า2นิ้วเนี่ยเดี๋ยวผมลองทาบให้ดูนะ เห็นไหม มันค่อนข้างที่จะเส้นเล็งเนี่ยมันปิดเป้าหมดเลยนะครับอันนี้มันเผื่อยากมันดูรายละเอียดยากเนาะ200เป็นไงเอาหน่อยไหม อยากโชว์อ่ะ <laughs> เดี๋ยวผมจะลองยิงเป้าใหญ่สุดดูในระยะ200เนาะเป็นเป้าขนาด5นิ้วนะครับ แต่ว่าเป้าเล็กกว่า5เนี่ยผมก็อาจจะไม่ยิงแล้วนะครับมาดูกัน ตอนนี้เริ่มต้นที่3เท่านะครับระยะ200 4 5 6 7 8 9สูงสุดเลยนะ ระหว่าง2กับ3นะ มาเป้า5นิ้วดู หูเย็ด โดนเว้ย เห็นไหม คือบางทีอ่ะเหมือนที่ผมเคยอธิบายไปนะครับว่า มันอยู่ที่ปืนด้วยเนาะมันไม่ได้อยู่ที่ตัวกล้องอย่างเดียวนะครับที่เราเคยคุยกันเกี่ยวกับพวกเรื่องการยิงระยะไกลอะไรพวกนี้นะครับสังเกตดูถ้าเป็นลูเกอร์ผมจะไม่โชว์เลยนะเป้า5นิ้วโชว์ยากมากนะครับมันจะยิงปัดไปปัดมาอะไรเงี้ยแต่ถ้าเป็นพวก CZ เนี่ยมันยิงง่ายเนาะ แต่ก็อีกแหละการโชว์บางทีมันก็ต้องควบคู่กันไประหว่างตัวปืนกับตัวกล้องนะครับเพราะว่าวันนี้กล้องมันเป็นแค่ Vision King 3-9 นะครับเพราะฉะนั้นเราจะโชว์เป้าเล็กกว่านี้มันโชว์ยากเนาะก็เอาเป็น5นิ้ว สุดๆเลยแล้วกันนะถือว่าเป็นการทำลายสถิตินะเพราะว่าถ้าย้อนกลับไปดูคลิปเก่าๆของผมอ่ะมันจะไม่เคยมีเจ้าตัว 3-9 โชว์ในระยะ200ให้ดูเลยนะครับมีก็โชว์เป็นเป้าใหญ่เป้าตัวคนเนาะอันนี้เป็นเป้าขนาด5นิ้วอ่ะ ทุบสถิติอีกแล้วนะครับวันนี้ <laughs> โอเคก็ประมาณนี้นะครับสำหรับเจ้ากล้องตัวนี้เนาะVision King 3-9 คูณ 40E นะครับคุณภาพก็อย่างที่เห็นเลยเนาะ สนใจก็สอบถามกันเข้ามาได้นะครับไม่ว่าจะเป็นรุ่นเล็กรุ่นใหญ่กว่านี้ก็มีให้บริการนะครับหรือจะเป็นยี่ห้ออื่นก็มีให้บริการหลายรุ่นหลายราคานะครับแล้วก็ที่สำคัญเลยเจ้าตัวแท่นพาดนะครับสำหรับการยิงระยะไกลก็มีให้บริการเหมือนกันนี่ขาตายก็มีนะ สนใจก็สอบถามกันมาได้นะครับสำหรับวันนี้เดี๋ยวขออนุญาต ล่ำลากันไปก่อนเนาะแล้วก็อย่าลืมกดถูกใจกดไลค์กดแชร์กดอะไรอะ Subscribe กดทุกอย่างเลยนะไปสวัสดีครับ